สวัสดีครับ ผมบ่าวไทยไร่มันวันนี้อยู่บ้านครับยังไม่ทำอะไรรอฝนตกครับ ฝนยังไม่ตกสักที ถ้าฝนตกก็จะเข้าไร่ครับ อยากกินจุเนื้อครับ จุเนื้อจุตับนะฮะ แต่พอดีไปแล้วเนี่ย ได้เนื้อมาไม่ค่อยสวยฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ไปสายครับไม่ทันเขานี่เห็นไหมครับ นะมันจะมีปนเอ็นปนอะไรเนี่ยมันไม่สวยครับเนี่ย แต่จริงๆก็จุได้นะครับ แต่ผมไม่ชอบแบบนี้ผมชอบแบบเนื้อแดงๆสวยๆแต่มันไม่มีหมดแล้วครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ บีก็ไม่ได้ครับ ได้เลือดมาถุง เพี้ยก็ไม่ได้ครับแล้วก็ได้ตับมาหน่อยนึง นี่ครับผม นี่ได้ตับมา เอาเป็นว่า เดี๋ยวผม ก้อยราดข้าวดีกว่าครับผมก้อยราดข้าวสวยกินข้าวสวยครับ เดี๋ยวมีพี่น้องถามมาอีกทำไมไม่กินกับข้าวเหนียวพอดีบ้านผมอยู่ภาคกลางนะฮะนครสวรรค์ส่วนใหญ่จะกินข้าวสวยกันครับผมก็เลยชอบกินกับข้าวสวยนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ ข้าวคั่วนี่ครับหอมๆเลยคั่วใหม่ๆฮะ ดีแท้ไม่ได้ครับ เอาดีขวดไปแล้วกันครับนี่ นี่ตาเขาทรายเขาเคาะ ใส่เข้าไปเยอะๆ ใส่สักครึ่งขวด เอา จะ คน อุ้ยลืมเลือดแป๊บนึง โจ๊ะ จะเลย ชิม คำใหญ่ๆ ไปเถอะ เสร็จเรียบร้อย นี่ โอ้โห เยอะๆไปเลยนี่ กินให้สะใจไปเลย โอ้ยเตรียมพริกสดสักหน่อย ว้าว เรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่ โอ้โหราดข้าวจะๆเลยครับ โอ้ยน้ำลายไหลอะ อยากกินมาตั้งหลายวันแล้วครับ ยังไม่มีเวลาไปครับวันนี้ไปก็ไม่ทันอีกว่าจะจุซะหน่อยก็ไม่ทันอีกไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้แต่จริงๆแบบนี้ก็จุได้นะ แต่เวลากัดไปเจอเอ็นมันอะมันจะเหนียวๆบางทีมันยัดเข้าไปในร่องฟันฮะผมก็เลยไม่ค่อยชอบ มาเลยครับ คำใหญ่ๆเลย คำใหญ่ๆ อร่อยเกิน โอ้ย ดีแท้ก็ไม่ได้ดูสิ ได้มาเลือดได้มาแต่เลือดถุงเดียวอะ ใส่ดีขวดมันก็ไม่ค่อยขมอะต้องใส่เยอะๆ อร่อยไม่มีเปลี่ยนแปลง ดี อร่อยเกิน แบบ ล้วนๆเลยครับคำใหญ่ๆ อร่อยจริงๆ ใส่พริกด้วย สุดยอด คือเวลาเราอยากอะไรแล้วก็มากินอ่ะ อร่อยจริงๆครับ อร่อยเกินอ่ะ โดยเฉพาะ เอาไว้ตอนหิวๆนะโอ้โหอร่อยคูณ2เดี๋ยวคราวหลังต้องไปไวกว่านี้ครับ ต้องเอาเนื้อสวยๆมาจุให้ได้ เมื่อวาน ไปซื้อหมูใส่ตู้เย็นครึ่งโลครับ ลงเลยครับจาก190ตอนนี้เหลือ170ก็ยังแพงอยู่นะสำหรับเนื้อหมูถ้าโลประมาณ120 130ผมว่ากำลังพอดีนะสำหรับเนื้อหมู มันแพงอะไร ทำไมต้องมาแพง แพงด้วยไม่เข้าใจ เอ้า ไม่ใหญ่ สุดยอด อากาศก็ร้อนเปี้ยๆเลย ฝนก็ไม่ตกก็ที เอาเป็นว่า เดี๋ยวลากันไปเลยนะครับพี่น้องอันนี้ใกล้จะหมดแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้พูดแล้วนะครับ คลิป2คลิปแรก <laughs> 2คลิปก่อนหน้านี้ไม่ได้พูด ก็ทดลองดูครับก็มีคอมเมนต์มาเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวก็อาจจะมีไม่พูดบ้างอะไรบ้างนะครับสลับกันไปครับเพื่อจะได้ไม่น่าเบื่อครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เพื่อนพี่น้องไม่ได้ทำอะไรก็ให้ผมรับใช้ บ่าวไทยไร่มัน
อร่อยเกิน
โอ้ เย่